หมดเลย
โอ้ยทำไมหนูสวยจัง นี่สีฟ้า สีขาว สีเหลือง สีดำ
มันสะท้อน
เขียวก็มี
โอ้โห
เป็นฟ้ามรกตเลยอะ
เนาะ เออ สวยอ่ะ
นี่เหมือนบริวารเขาอะ
เออ ใช่บริวารปู่
มาหาพี่ชายมั้ง
นี่แม่นปูสีสุดท้ายงาสีปทุมมาแล้วใส่ให้โศกมัน
แมน
แม่
แม่นแล้วเนาะ
ไปไหว้เอาเด้อ เจ้าซี่คนนั้น
ถามตัวตรงๆได้ปูได้
ไหว้เอา ไปขอเอา
เนี่ยมันหมดแรงนะมันหมดแรงปกติมันจะดิ้นเลยนะถ้า
เขารู้ว่าเราช่วยเขาแหละเขาเลยไม่ดิ้น อย่าดิ้นเด้อ จะได้ออกไวๆ
ลวดไอ้ดำๆนั้นตัดไม่ขาด
น่าจะไม่ได้กินอะไรนะเนี่ย
มันมีครีมตัดอะ
ไม่
ครีม
ไม่
พี่นี่แสดงว่าแม่พัดขอเนื้อด้วยนะ
ดึงโอดึงออกไปก็ได้ดึงโอลากออกไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ติดตรงไหนอะ
เอาเขาอ้วนเหรอ
ลงมาช่วงกลางนี่ใหญ่ไง
อ๋อ เออพี่เออช่วยจับไอ้สายไอ้นี่หน่อยจับไอ้นี่ลวดนั่นน่ะ อุ๊ยอุ๊ยระวัง
มันเป็นลวดไง มันเป็นลวดตัดไม่ขาด
น้องสิหันใจออกก็เลย
ได้อยู่ได้อยู่
มา
น่าจะไม่ได้กินข้าว2 วันว่าหนีก่อนนะแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวน้องดิ้น
ไปตัวอ่อนจ้ะ
โอ้ยเอาไปวะเอาไปตรงนู้น
เอาไปตรงนู้นทำไมเรา
ว้ายไหนนน
เอา กระสอบมาให้หน่อยกระสอบ
โอ้ย
นั่นตรงไปตรงไปมันมีกระสอบที่พับอยู่
เออน้องก็มางามแท้
แขกก็หางยืดออกไป
โอ้ยไอ้นั้นไม่ได้
เออปล่อย ปล่อยน้อง
หนูจะได้ 3 ตัว
พอสามตัวกับแม่พัด
เอาตัวเดียวไปก่อนเนี่ยตัวเนี้ยตัวใหญ่เลย
เมื่อตอนเดียว
อ้า เอาไปตัวเดียวเต็มๆเลย
เออ
โหพันซะเยอะเลยนั่นน่ะ
รัดแน่นแล้วเนี่ย
เขาดิ้น
อืม
แม่ผัดหน่วยกู้ชีพช่วยงู
เอามีดมาก็ได้นะเอามีดมาตัดเลยก็ได้
โอ้ยอย่า
คัตเตอร์นะแขกไป
ไม่มีดตัดเชือกเลยอ่ะอันนี้มันพังอยู่แล้ว
อ๋อตัดตะข่ายออกไปเลยเหรอ
ไม่กันกะ
แค่ไปเอาคัตเตอร์ใบคมๆของแม่นะมาไป
เออ
ได้นะ
ที่พังไม่เป็นไร
เออจับตึงๆก็กะตัดได้อยู่
ไม่งั้นก็แกะในกล่องใหม่มีไหม
เออได้อยู่ถ้าจับตึงๆนั่นน่ะเออน่ะตัดง่ายอยู่
เออ สองมือแม่ทำมือเดียวทำไม
โอ้ย
หนูก็ไม่อยากเข้าใกล้มัน
โอ้ยได้บุญเด้อได้3ตัวตรงๆเลยเด้อ
ช่วยเขาหน่อย เขาก็ไม่ได้อยากตายหรอก
เอาบอกพัด
เหมือนเรานี่เลยเนาะ
หกโตก็ได้
แต่เขาสื่อสารกับเราไม่เข้าใจแค่นั้นนะว่าเขาคิดว่าเราจะสู้
เอาไหมคัตเตอร์
แม่พัดได้คัตเตอร์
จะทำร้ายเขา
ไม่ต้องกลัวแบบว่ากลัวฉลับไปโดนเขา
เออได้แล้วพอทำตึงๆ ถ้าทำสองมือแป๊บเดียวเอง
เอาไปเราจะขาดตรงไหน
ย่านงูไปย่าน
คนนี้จะได้
มันไม่เป็นไรไอ้เนี่ย
จนจะ50แล้วเพิ่งโดนเนื้องูโดนหนังงูมัน
จริงอ่ะ
เขาจับหัวไว้ไม่เป็นไร
อืมโอเค
ไม่เป็นไรแต่คนนี้ก็ไม่กล้าเข้า
โอ้ยรักก็จะแน่น
รวมแล้วมั้งพี่
อย่าดิ้นนะลูก
หลวมยังไงก็เอาออกไม่ได้เพราะว่า
อุ้ยมีสีฟ้าด้วยอ่ะตัวเขาน่ะ
มัน ตัดออกหมดเลย
นะ
สีสวยนะสีมรกตด้วยเหลื่อมด้วย
ตัวเขามีอุ้ย
ในคัตเตอร์
เรืองแสง
ใช่ใช่ตัวเขามีสีหลายสี
คมมาก
ผมติดเลยล่ะ
เลยเนี่ย
ว่าจะปลดตั้งแต่วันนั้นแล้ว
มองไม่เห็นเลยเนาะ
ก็ปิดตามันไว้อยู่
ไม่ <laughs> ไม่ไป อ๋อเออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
เนี่ยมายืนตรงเนี้ยพี่ข้างหน้าเพื่อนเนี่ย
นี่มายืนนั่นนี้นี่
เนี่ย
โอ้ย <laughs> อุ้ย เจ็บไหมนั่น
เจ็บดิ
รัดแน่น
กรรไกรไม่คมเลย
อุ้ยเนื้อนั่นเลยอะ
อุ้ยติดเนื้อแล้วอ่ะ
ก็กรรไกรเอากรรไกร
เออเดี๋ยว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  ต้องมีคนช่วยตัดอ่ะ
ไปไหมแขก แปลไกลๆมาเอาอันคัตเตอร์คมๆเขาเนี่ย
มาช่วยตัดหน่อยดิมันไม่เป็นไม่เดี๋ยวผมจับหางไว้ให้มันไม่รัดหรอก
คัดไปไหมคัด
เออไปซอยตัดเนี่ย
เอามือตอบมือใช้แบบ
ไปเอาโทรศัพท์ไปการมาใส่อัน
เดี๋ยวผมจับทางนี้ไว้ให้มัน
เอาไว้คัตเตอร์เขาคมๆน่ะ
จะรัดทางนู้น อันนี้ตัดเลย
คัตเตอร์เดี๋ยวโดน
นี่ข้างบนข้างบนข้างบนถอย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 
นี่ข้างบนชั้นนี่
ลองจับเธอหนึ่งได้ไม่เคยจับงู
จับเลย
จับเลยจับเลย
อุ้ยตัวอุ่นขนาดได้ยะ
อุ่น
เอาคัดโอ้คัดอะไรแขกจับหางเขายืดออก
คุณ
อย่า
มา
จับเลยจับเลย
ไปปล่อยนะพี่สม
เดี๋ยวก็กลับมา เขากำลังหาย
โอ้ยตัวอ่อนจ้ะ
อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น
ฟ้าบ่เป็นตัวน้อยๆเด้ฟ้าตัวน้อยเด้นี่
โอ้ย หาที่อยู่เองนะเดี๋ยวกลับมาอีกละ
ปล่อยปล่อยอย่างนั้นแหละเดี๋ยวเขานี่ โห
เฮ้ย เขาเพลียเลยเนี่ย
เคลียร์มาก วิอย่าไปเคลียร์เดี๋ยวเขาออกเองไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาออกเอง
โอ้ เขาขยุกขยุยอยู่
เดี๋ยวเขาออกเอง
ไปไปไปแล้ว
ไม่เดี๋ยวเขาออกเองโอ้
ไม่มันตัวมันพันกันอยู่ ฟื้นละฟื้น
ดูแลตัวเองดีๆนะ
ฟื้นละฟื้นละ จืดตัวก็หนักแล้วเนี่ย
ดูแลตัวเองดีๆนะลูก
ไปไป ไปเข้าป่า ไปดิเร็ว หรือว่าตอนเขาจับหัวมันหายใจไม่ออกอ่ะ
ไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ดูเขาเรียก
ยาวมากเลยเนี่ย3 เมตรได้ไหม
ไม่ถึงน่าจะ2 เมตรหน่อยๆ2 เมตร2 เมตร 20
ปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวน้องเขาคายเอง
ไปแล้ว ไปแล้วขยับมันตัว โอเค
เออไปพอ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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วบ๊ายบาย อ้าวขยับสิ
เอ้ยเดี๋ยวเขาไปเองเขาเพลียอุ้ยอันนี้ก็ไปบังคับเขา
ไป ไปลูกไป ไปไป เนี่ยหัวอยู่นี่แล้ว